สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้ทุกคนพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันทางช่อง
ค่ะ
Mungkorn Esarn พี่น้องมื้อนี้ ถือว่า เดือดและก็ร้อนแรงอีกแล้วสำหรับทางหมอลำดังอีกวงหนึ่งพี่น้อง นั่นก็คือหมอลำเสียงวิหคของน้องนกพงศกร
เสียงวิหค ของบอส ค่ะ ของบอสนกบอสนุเนาะพี่น้องเนาะ
แมนพี่น้อง
ค่ะ
เมื่อ บ่จักกี่ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้องทาง น้องนกพงศกรนี่ละ ได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้อง
ค่ะ
โอ้รู้สึกว่ากรณีแบบนี้นี่ มัน โอ้ยมันสิวางได้ล่ะมันเป็นการคอมเมนต์ที่ ใส่บ่ได้
เป็นการบั่นทอนจิตใจศิลปินแม่นบ่พ่อใหญ่
ถ้าสิเว้าไปแล้วนี่ถือว่าเข้าข่ายผิดเด้พี่น้องนี่
ค่ะ
ถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายเด้ถ้าเพิ่นสิเอาเรื่องนี่พี่น้อง
คอมเมนต์ว่าจั่งใดคือสิหนักขนาดนั้นพ่อใหญ่
นี่ว่าจังสี่น้อยคนอะไรเอารูปตัวเองกับพ่อจ๋า
กับพ่อจ๋า
พ่อจ๋าพ่อจ๋าเนี่ยก็คือไผน้องนก
พระเอกนกพงศกรค่ะ
ขึ้นหน้าปกตัวเองคิดจะเอาเขาทำผัวติเพิ่นว่า ตั้งแต่มาอยู่กับเขา กะ บ่ อยู่ดูแลถ้าหมอลำคณะนี้ถ้าบ่ติดน้องอาอายจะบ่เบิ่งเลยป้าเถอะ
อ๋อ ก็คือมีคนเขาไปคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ คนอีหยังเอารูปเจ้าของกับรูปพ่อจ๋าขึ้นหน้าปกเพิ่นว่า คิดสิเอาเขาทำผัวติเพิ่นว่าตั้งแต่มาอยู่กับเขา ก็คือความหมายเพิ่นว่าถ้าหมอลำคณะนี้บ่ติดน้องอาอายสิบ่เบิ่งเลย
โอ้โห
อ้าวล่าสุดเป็นจังไดสำหรับผู้บริหารนกพงศกรพี่น้องได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่ว่ามีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งเนาะเขามาคอมเมนต์แบบนี้แล้ว พระเอกนกพงศกรได้ออกมาโพสต์พี่น้องถ้าสิใจแคบปานนี้อย่ามาหักลูกผมถอกครับเพิ่นว่าบ่ติดตามกับบ่ได้ว่าดอกครับอยู่บ้านเฉยๆซะถ้าจะติดตามแล้วเม่นบ่มีมารยาทเม่นบ่ดีแบบนี้พักเพิ่นว่าผมอยากอายคนครับว่าเสียงวิหคมี FC ประสาทแดก SAVE นางเอกปริม
แรงมาแรงกลับ
แรงมาแรงกลับไม่โกงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับกรณีนี้นี่ล่ะก็มีผู้ใช้ Facebook นี่ล่ะเฮาสิเห็นตามคือจัง แซะหรือว่าเว้ากันแนะกันแหนอีหยังจังซี่เม้นแบบไม่มีมารยาทหลายๆวงนำกันพ่อใหญ่บ่แม่นเฉพาะหมอลำเสียงวิหคแต่ครั้งนี้เกิดขึ้นกับหมอลำเสียงวิหคพ่อใหญ่ ซึ่งก็หมายถึงนางเอกปริมนางเอกอีกคนหนึ่งของหมอลำเสียงวิหคเสียงดีข่อยขอไปฟังแล้วเสียงดีแล้วสวยด้วยเหมาะสมทุกประการสำหรับการเป็นนางเอกของน้องปริมวสันต์เถาะพ่อใหญ่
แล้วอธิบายให้สำหรับ สิว่า FC บ่กับบ่ฮู้แต่ว่าตอนนี้
ค่ะ
ทางเพิ่นบ่เอา
ค่ะ
<coughs> ทางหมอลำบ่เอาคันสิ FC แบบนี้ข่อยบ่เอา ค่ะที่เว้ากันตามตรงพี่น้องนางเอกปริม
ค่ะ
เป็นนางเอกเป็นบุคลากร ภายใต้สังกัดหมอลำคณะเสียงวิหค
ค่ะ
แล้วบอสนกพงศกรเป็นหัวหน้าไหม
เป็นหัวหน้าค่ะ
แมน แล้วคำว่าลูกน้องกับหัวหน้าถ่ายรูปกัน ผิดไหมไม่ผิด
ค่ะ
เอาขึ้นปกตัวเองผิดไหมไม่ผิด
ค่ะ
เพิ่นอาจสินี่คือโปรไฟล์ข่อยมาเป็นลูกเป็นเต้าของพ่อนกเด้อ
ค่ะ
จังสี่ มันจะผิดตรงไหนเขาไม่ได้เขียนแคปชั่นนั่นนู่นนี่
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
ถ้าบอกว่า อันนี้ผัวข่อยอันนี้จังสี่ก็ว่ากันไป แต่นี่
ค่ะ
มันจะแปลกเอาถ้าสมมุติว่าเราขึ้นปกเล่ากับ อันพอหรือว่าศิลปินรุ่นครูบาอาจารย์
ค่ะ
ก็สิบ่ว่าเพิ่นสิเอากันติจังซี่แหมความหมายนั้น
ความหมายก็คือการที่เราใช้รูปใครเป็นรูปโปรไฟล์บ่งบอกถึงความรัก
แล้ว
ความรักมีหลายแบบพ่อใหญ่ รักแบบพ่อลูก รักแบบครูบาอาจารย์ รักแบบพี่ รักแบบน้อง จั่งซี้เนาะ
แม่น
เฮาก็อย่าสะไปคิดตั้งแต่ทางเดียว
แต่ว่าน้องนกนี่ก็ดุเดือดคือกันอ่ะถ้าแรงมาแรงกลับ
ค่ะ เอาแล้วล่าสุดพี่น้องสำหรับกรณีที่บอสนกเพิ่นออกมาโพสต์จั่งซี้ก็มี FC แฟนคลับเนาะเข้าไปคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้น ข่อยแอบตาดีพ่อใหญ่พี่มาเดี่ยวแสนรักหรือว่าผู้ติดตามเป็นผู้จัดการของบอสโจนี่ล่ะ
โอ้โห
เข้ามาคอมเมนต์คือกัน ทางนั้นก็มีติว่าแม่นมีแต่ทางพี่เพิ่นว่า
เออ
ทางด้านของพระเอกนกว่าตอบกลับพี่มาเดี่ยวว่าจั่งใดเมื่อยว่าซั่นพี่น้อง สู้ๆนะพ่อจ๋าเป็นกำลังใจให้ค่ะ รักเสียงวิหคทุกคนค่ะเพิ่นว่า ปลงเถอะนะคะน้องนกว่าซั่น บางคนก็บอกว่าอย่าเสียเวลาเสียสมาธิในการเฮ็ดงานค่ะ โลกธรรม
โลกก็ต้องแปด
โลกธรรมแปดมันเป็นเช่นนั้นเอง เรายิ่งโปรโมททีมงานของเราให้มีคุณค่าทุกคนที่ออกสู่หน้าเวทีค่ะเพิ่นว่าFC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เข้าไปคอมเมนต์ทางด้านของผู้บริหารเสียงวิหคหลายคือกันพี่น้องคักขนาดเยอะด้วยเพิ่นว่า เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะถือว่า จังใดล่ะพ่อใหญ่การที่คอมเมนต์แบบนี้มีกรณี ศึกษาให้เฮาเบิ่งแล้วพ่อใหญ่แม่นบ่มีกรณีศึกษาแล้วเด้อพี่น้องบ่แม่นว่า เพิ่นสิเฮาสิคอมเมนต์จังใดก็ได้ ถ้ามันเกินไปอยู่ ที่ว่ากฎหมายเพิ่นจังใดล่ะพ่อใหญ่
เอาผิดได้
เอาผิดได้ว่าซั่นเถาะพี่น้องเพิ่นก็สามารถเอาผิดได้คือกันคอมเมนต์ด้วยความมีมารยาทนิดนึงแม่นบ่พ่อใหญ่บ่แม่นว่าเจ้าของคิดไปจังใดมือก็ไปนำจังซั่น
แม่น อันนั้นแค่ผู้บริหารผู้เดียวเด้
ค่ะ
อันนั้นแค่คนผู้บริหารคนเดียว
ค่ะ
บัดที่นี่ไปเบิ่ง ความคิดเห็นของทาง สิว่าจังไดล่ะ บอสนุออกมา
ค่ะ อ๋อบอสนุเคลื่อนไหว
แมนเคลื่อนไหวพี่น้องได้แค่นี้ละคอมเมนต์ละกับโพสต์
ค่ะ
ของทางน้องนกนี่ละไปพี่น้อง ดักดานมันว่า
อืม
ความคิดต่ำๆบ่เจริญมาก
ค่ะ
เศร้าเบิ่งซะ <laughs> อีเฒ่าว่าซั่นว่า แล้วก็ติดแฮชแท็กพี่น้อง
อืม
save นางเอกปริมอ่ะ
คือว่า
ดูเดือดร้อนแรง
แรงมาแรงกลับไม่โกงเนาะพี่น้องเนาะสิว่าให้ตั้งแต่ศิลปินต้องอีหยังมีความอดทนอดกลั้นบางครั้งมันก็เกินไปแม่นบ่บางครั้งมันก็เกินไปให้เกียรติกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาในฐานะที่ว่าเป็น
แมน แมน
FC แฟนคลับจังซี่ก็ให้เกียรติศิลปินให้เพิ่นมีพลังบวกมีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานดีกว่า
อยากถามอยู่เด้ว่าเพิ่นโฟกัส ศิลปินเพื่อหยังเพราะหยัง
ค่ะ
ทำไมไม่โฟกัสที่ผลงานของเขา
ค่ะ
อันนี้เรื่องบ่เป็นเรื่องก็เอามา เฮ็ดให้เจ้าของนี่ดังดังในทางที่บ่ดีว่าจังซั่นซะ
อืม
<coughs> เนาะแล้วพี่น้องสำหรับหมอลำเสียงวิหคก็น่าเห็นใจอีหลี
ค่ะ
ตั้งแต่เฮ็ดข่าวมาพี่น้องหมอลำเสียงวิหคถือว่าเป็นวงหมอลำอีกวงหนึ่งที่เจอกระแสดราม่าเยอะมากแล้วเจอกับปัญหานานา
ค่ะ
ร้อยพันแปดประการเลยทีเดียว ใส่สีนี่ตั้งแต่กี้กะสิว่าจังไดล่ะพระเอกนกจับคู่จิ้นกับน้อง ยูกิอดีตนางเอกนี่แหละก็เป็นกระแสเป็นเรื่องเป็นเล่าเป็นดามงดราม่ากันตลอด
ค่ะ ค่ะ อืม
พอนางเอกลงปุ๊บ ก็เป็นดราม่าอีกรับนางเอกใหม่ขึ้นมาเป็นดราม่าอีก
ค่ะ
แล้วเมื่อบ่จักกี่มือที่ผ่านมาเงินหายอีก
อืม
เป็นเรื่องเป็นเล่าเว้ากันไปโอ้โห แต่ว่าบางเรื่องนั้นดราม่าทางวงบ่ได้สร้างแต่ว่ามี
ค่ะ
FC แฟนคลับเหล่านี้แหละเป็นคนสร้าง
อืม อืม
จุดประเด็นจุดเรื่องจุดเล่าทั้งที่มันไม่มีอะไร
ค่ะ
จังสี่ก็น่าเห็นใจพี่น้อง
ค่ะ
แล้วพ่อจะได้น้องอาอายเนาะมาเป็นลูกบุญธรรมของ บอสนก กระแสของน้องก็มา
ค่ะ
วงมีทีท่าว่าจะดีดีขึ้นตามลำดับไปเบิ่งคิวการทีมงานโอ้แน่นเอียด
แน่นเอียด
แล้วก็คนหลายๆคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหมอลำเสียงวิหคถือว่าเป็นวงหมอลำคุณภาพอีกวงหนึ่งหลายๆคนไปเบิ่งแล้ว บอกว่าม่วน
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีเงินได้ข่อยก็สิจ้างเสียงวิหคว่าซั่นว่าเอ้าจังซั่นล่ะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทาง
อืม ค่ะ
นางเอกปิมเพราะว่าเรื่องนี้นี่น่าเห็นใจนางเอกปิมมากๆเลยทีเดียวเนาะนั่นล่ะก็สู้ๆเฮาอยู่ในเส้นทาง
ค่ะ
นี่อยู่ในโลกโซเชียล แล้วก็เฮาเป็นคนสาธารณะ มันต้องเจอเรื่องราวอย่างนี้ตลอดเกือบทุกคน
ค่ะ
ล่ะนั่นล่ะอดเอาสู้เอาบ่ต้องไปสนคำคนในเมื่อเฮาบ่ได้เป็นเฮาบ่ได้เป็นคือเขาว่าแค่อย่างแต่ว่ามันก็เว้าได้อยู่คำว่าอย่าไปแค่แต่ว่ามันศูนย์
ค่ะเวลาเจอกับตัวเองเนาะบางคนก็คือจั่งว่ามันบั่นทอนจิตใจจั่งซี้แหมพ่อใหญ่อ้าวนั่นล่ะก็
แม่นบ่ล่ะ อ่ะจะสั่นพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้จากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง
ค่ะ
Mungkorn Esarn ทุกผู้ทุกคนพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ